ยินดีต้อนรับสู่บ้านที่ Beverly Hills ครับ ที่ดินก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวาครับ แล้วก็ตัวบ้านเอง สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ก็มี สอง ชั้นนะครับ มีระเบียงด้วย บรรยากาศดีครับ แล้วก็หญ้านี้ก็เขียวชอุ่มเลย ถ้าจะนั่งเล่นข้างนอกก็ชิลๆได้นะครับผม นี่ก็คือห้องน้ำแรกเลยครับ ถ้าคุณเข้าไปอยู่ทางซ้ายมือครับ แต่ว่าถ้าคุณตรงไปนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวครับ กับห้องนั่งเล่น สว่างมากครับ เพราะมีหน้าต่างเยอะพอสมควร นี่ก็คือห้องครัวนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้ไปหลังบ้านมั่งครับ นี่พื้นที่เยอะมาก จะตากผ้าได้ตามสบายเลยครับ อ่ะ ให้เรามาชั้นสองมั่งครับ ห้องแรกที่จะเห็นก็คือห้องนี้ครับ นี่ก็คือห้องปานกลางครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือห้องเล็กครับ เล็กแต่ว่าสว่างนะครับ ส่วนนี้ก็ห้องน้ำครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามาห้องสวีทครับ ห้องใหญ่ที่สุด ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะที่ทำงานด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็มี bathtub ด้วยครับผม ถ้าคุณสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ